กระเทียมพริกใส่ลงไปครับพี่น้อง ยั่ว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 เลยยั่วให้มันแตก ทั้งกระเทียมทั้งพริกยั่วให้มันแตกเด้อพี่น้องเด้อ โขลกพริกละเอียดเรียบร้อยแม่นบ่ครับพี่น้อง ใส่นี่เลย มะเขือเทศครับผม มะเขือเปราะไอ้มะเขือน้อยของเฮาล่ะทั้งเหลืองทั้งเขียว บีบบักนาวลงไปเลยครับ บีบบักนาวลงไปเลยครับ น้ำปลาร้าไอ้อันนี้คือ มะขามเปียกเด้อพี่น้องเด้อ น้ำปลาร้าตามเลยพี่น้อง อย่าให้มันใส่หลายคักเด้อ มันสิเค็ม ผงนัวของเฮาเด้อของแซ่บประจำ ประจำหมู่บ้านเลยประจำภาคอีสานบ้านเฮานั่นล่ะ ขาดสูตรนี้บ่ได้ใส่น้ำปลาจักหน่อย เหยาะนิดเดียวแค่นั้นเองโคเละโคเละพี่น้องเด้อ โคเละโคเละโคเละจักหน่อย ใส่เลยครับผมนี่ อันนี้ของแท้ ยั่วเข้าไป ส้มตำเส้นลาย ต้องตำให้เข้าเครื่องเด้อพี่น้องเด้อ ส้มตำบ่แม่นเอาไปคลุกเด้อพี่น้อง ตามที่เห็นเอาไปคลุกเอาไปคลุกจักอีหยัง อย่าคลุกเด้อพี่น้องเด้อ ต้องตำให้มันเข้าเนื้อเด้อพี่น้อง ตำให้เข้าเนื้อ มันจังสิได้แซ่บ อย่าไปหาเฮ็ดทั่วทีปทั่วแดนหลาย มันบ่แม่นยำเด้อพี่น้อง ส้มตำคือส้มตำ มึงเสี่ยวมาคลุก โคเละโคเละโคเละให้คนกินได้จังได ส้มตำคือส้มตำ เนี่ยจังซี่อะเขาเอิ้นว่าส้มตำ มึงอย่ามั่วคักหลาย เออจักอีหยัง เนี่ยมันต้องเข้าเนื้อ ทุกอย่างมันต้องเข้าเนื้อมันบ่แม่นเอาไปคลุกกันมันบ่แม่นยำ ส้มตำคือส้มตำ เข้าใจบ่?